สวัสดีค่ะ
สวัสดี พวกเรา
BNK48 ค่ะ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Live Digital Studio ประจำวันที่ 1 กันยายนนะคะอ่ะอันดับแรกแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เนยค่ะ
เย
เย้
ตีกลองด้วยตีกลอง
สวัสดีค่ะตาหวานค่ะ
เอ๊
เย้
เอ้า
ทำไมเมื่อกี้ไม่มีกลองอ่ะ
เอา สวัสดีค่ะแก้วค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
ไป ไป
ยังไม่จบนะคะ สวัสดีค่ะออนค่ะ
เย้ มากันพร้อมเพรียงพร้อมหน้าพร้อมตา
เราคือทีวีมันชอบอยู่ข้างบนอะ
แล้วเราก็จะ
เราตาเหลือกอ่ะ
แล้วเราตาเหลือกอ่ะ
ใช่แล้วแฟนคลับก็จะงงว่าเรามองบนใส่แฟนคลับทำไม
ติดดูมอนิเตอร์
ไม่ได้มองบนจ้า ทีวีมันอยู่ข้างบน อ่ะ
อ่ะเอาจริงรู้สึกว่าพวกเราไม่ได้มาตั้งวงรวมตัวอย่างนี้
อ่ะสคริปต์ใครอ่ะ
ตั้งวง
นาน
ตั้ง
เลยเหรอ
มาก
วงเลยเหรอมาดีค่ะ
ตั้งวงเลยค่ะ
เอ
อ่ะ
แต่ว่ามีคำถามค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเปิดมาก็คำถามนี่
10 คะแนน
โอ้เปิดมาเข้าสคริปต์เลยนะ
แหละค่ะ
ค่ะ จำไลฟ์ล่าสุดที่เรารวมตัวกันได้ไหมคะ ใครสามารถตอบวันที่ได้
โอ้โห
โอ้
ครั้งล่าสุดคือเป็นแบบไม่ได้มารวมตัวกัน
Live from home
ใช่เป็น Live from Home นะคะ
ใช่ ก็นับเวลาได้ประมาณ4
อันนั้น
เดือน หลังจากที่เรา
จริงเหรอ
4 เดือน
ไม่รู้อันนี้พี่ทีมงานบอก
4 เดือนแล้วเหรอคะ
ไม่ได้ ใช่ไหมอ่ะ อ๋อแฟนคลับบอกมาอีกทีนึง
แฟนคลับบอกมา
อ่ะก็ไปตามล่าหาแอคกันว่าแอคไหนบอกนะไม่รู้เหมือนกัน
เอาจริงมันเหมือนไม่มีความทรงจำนี้อยู่ในหัว
เฮ้ย
เฮ้ยเธอจำเวลาที่เราใช้ด้วยกันไม่ได้หรอ
ไม่ใช่หมายถึง
ไม่
เศร้านะ
เศร้านะ
โอ้ย
ใจอ่ะ
เอาละ เอากองมาหน่อยเร็ว
คุณออกจากแก๊งเราไปเลย
ไม่มีความทรงจำอยู่กับพวกเราเลย
เลิกลาก
อย่าว่า
อ่ะ
เลย
แต่ออนไม่มีหนูยังไม่มีความทรงจำกับตัวเองเลยหนูใส่เสื้ออะไรหนูยังจำไม่ได้เลย
ค่ะล่าสุดนะคะ
โอ้ตามองต่ำแล้วนะคะ
อ่านข่าวแล้วค่ะอ่านข่าวแล้ว
นี่คือรายการผู้หญิงถึง
เอาขึ้นมาอ่านเลยเหอะ
ล่าสุดนะคะเราประกาศงาน
ค่ะ
BNK48
จังเกน
Janken
ต้องมองมอนิเตอร์ไปด้วย เป็นยังไงเนี่ย
เป๊ะหรือเปล่านะ Janken Tournament 2020
ค่ะ
เส้นบัสชื่อนี้จริงๆเหรอ
โหยจริงเหรอชื่อนี้
จริง
จริงอะ
เหรอ
ชื่อนี้พี่ชื่อนี้
โอ้โหจริงปะเนี่ยทำไม
ว้าว
ไฮโซมาก
งานแต่ละงานของเราคือชื่อยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ
อลังการอ่ะ
โอเคแล้วเราต้องตั้งใจเป็น เซมบัส of Destiny
โอ้
Yeah
อยากจะถามว่าความรู้สึกเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับงานนี้ว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง
Destiny อ่ะ
มันรู้สึกว่า
Destiny
คำนี้มันแบบ
ดวงอะเนาะ
มันคือการแข่งบุญแข่งวาสนา
เออ
คือแข่งดวงแข่งพาย
แข่งอะไรแข่งได้
แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้
แข่งไม่ได้
ใช
นะคะ
่
เขาถามอีกว่าคิดว่าดวงตัวเองเป็นอย่างไรบ้างมีกลยุทธ์อะไรที่จะนำมาใช้ในงานครั้งนี้คะทุกคนคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ
เอาจริงๆตั้งแต่เข้าวงมาก็รู้สึกว่า
้
อืม
ดวงไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ
ใช
จังหวะชีวิต่แบบเป็นคนจังหวะ
จังหวะแบบลุ่มๆดอนๆอะ แบบเดินไปไม่สะดุดขาตัวเองก็มีใครมาเกี่ยวขาให้สะดุดอะไรแบบ
จังหวะมันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่อะชีวิตก็คือเคยคิดกันกับเพื่อนว่าแบบจะไปไหว้พระด้วยกันทีนี้อะถ้าเป็นคำว่าด้วยกันแล้วเนี่ยหลวงพ่อสับสนไหมแบบ
อืม อืม
จะช่วยใครดี
ช่วยใครดี
มันมีนามสกุล BNK เหมือนกันหมดเลยอ่ะเดี๋ยวผิดคนอ่ะ
แบบคนเหล่านี้อ้าวจะช่วยใครอะไรอย่างงี้แบบว่ามัน
หรือแบบต้องแบบโอชิใคร
หลวงพ่อ
หลวงพ่อโอชิ
หลวงพ่อยังต้องเลือกอ่ะ
ได้เหรอนรก กับน้ำหนึ่ง หลวงพ่อต้องเลือกโอชิตรงนี้
หรือว่า
แบบว่าแบบคนเหล่านี้มันไปงานเดียวกัน
ใช
หลว่งพ่อต้องเลือกช่วยสักคนหนึ่ง
งั้นเราก็คือต้องแยกกันไปไหว้อะไรถูก
ใช่
ใช
ไหม
ต้องไม่ไปด้วยกัน
่
ใช่
หรือเปล่า
ใช่
ต้องเก็บเงียบ
ต้องเก็บเงียบ
ต้องกินเงียบเก็บเงียบ
เนี่ยคนเนี้ยเก็บเงียบขั้นสุดเนี่ยรู้นะ
ฉันไม่เคยเก็บเงียบอะไรฉันไม่เคยโกหกหรือเก็บอะไรได้เงียบเลย หน้าเป็นอย่างนี้แล้วหน้าเลิกลากอยู่แล้วหน้าเกิดมาก็เป็นทรงเลิกลากเลย
เป็นเทเลทับบี้
เป็นเทเลทับบี้
เนี่ยเดี๋ยวรอวันหยุดสุดสัปดาห์กลับบ้านเมื่อไหร่แบบ
อยากไปไหมคะ
ปรากฏไปวัดเดียวกันเจอกันที่วัด
นี่แหละ
เฮ้ยเจอกันต้องทำเป็นไม่รู้จักกันนะ
ต้องทำโพกหน้าโพกตาไปเลยนะเห็นแต่ตาคือแบบไม่ใช่ไม่ทัก
เออ
หนูคิดว่าไปกันทุกคน
ไปดิไปทุกคนแหละ
ใช
นะ
นี่ว่าทุกคนน่ะวัดคือแบบช่วงนี้รายได้เข้าเลยแบบ
่
BNK อ่ะ จัดทัวร์เอาดี
แต่ทัวร์บน
แต่ทัวร์ลงเลย
เชื่อว่าไม่ใช่แค่เราแฟนคลับก็ไปทำให้แทน
ทำให้เรา
ใช่
ใช
อะไรเงี้ย
ใช่
่
แฟนคลับมีจองทริปไหว้พระกันแล้ว
จริง ของหนูเป็นคริสไงอธิษฐานแล้วกันนะอะไรเงี้ย
ก็แบบอธิษฐาน
อืม
เฮ้ยเธอวันนี้เรามีธีมแต่งตัวกันด้วยนี่
ไม่ดี
เราไม่
เรา
มี
พูดเลย
ไหนเราบอกว่าเราไม่มีเราบังเอิญใส่ม
ไม่ได้นะเรา
อ๋อ
า
บังเอิญ
เออใช่เราไม่ได้นัด
มันคืออะไรเราคือชลาลัย of Destiny
จริงๆจริงๆเรานัดแต่งตัวกันสีฟ้านะเราคุยกันว่าเฮ้ยเอาสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีขาวเหลือง
มองตากันก็รู้
อ่
ใช
เพราะว่าวั
่
า
นนี้เราต้องใช้ดวง
แต่เราขาวนะน้ำหนึ่ง
ไม่เราเอาชมพูมากดไว้ไง
จริงเหรอวันนี้สีขาวไม่ได้เหรอ
ใช่วันนี้เขาเหลืองกันอะไรกิน
ขาวเหลืองกาลกินีคุณพี่
อ้าวถอดดิถอดดิ รออะไรล่ะ
เพราะว่าที่ต้องใส่สีเสื้อมงคลมาวะเพราะว่าวันนี้เราต้องใช้ดวงไงคุณพี่
อ๋อ
เพราะว่าเราต้อง
มีเกมวันนี้เรามีเกม
เล่นเกมกันเกมแรกก็ใช้ดวงเลย
ใช
โอ้โ
่
เราจะมาทดลองเป่ายิงฉุบกัน
ห
ว้า
อือหือ
แต่เนื่องด้วยว่าเป่ายิงฉุบอะมันต้องคู่
อ่า
เรา
แล้ววัน
ฮะ
มาคี
นี้เรามาที่
่
อืม
มันต้องมีคนนึงแหละ
เราเป็นเลขที่
เราไม่ได้มาขี้ อ๋อเรามาเป็นเลขขี้
เรามาไลฟ์เราไม่ได้
เรามาเป็น
คนที่ออกคนแรกจะได้รับสิทธิพิเศษก็คือตกรอบไปเลย
ก็คือ
โอ้เศร้าอ่ะเลย
ก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มใช่
แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม
เฮ้ย
แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ
เพราะการแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่งน่าเสียดายน่าเสียดา
่ม เฮ้ย น่าเสียดา
เอ้
ย
ย
มา
ว่าไปมา
โอละน้อยใช่ไหม
มือ โอละน้อย
โอละน้อย
โอ้ละเดี๋ยวแล้วนะ
ออกด้วยนะเป็นเลขเจ็ด
ออกคือออก
ออก
ออกคือออกเลยค่ะ
ก่อนเลย
โอ้น้
น้
โอ
อย
อย
น้อยออก
อ่ะ เป่ายิงฉุบกันเลยเธอ
เฮ้ยใช่ไหม
อะไร
สั่นทำไมสั่นหลอกเหรอ
ปากกระตุกยังไม่หาย
สงสัยปากล่างจะ
ตอนนี้ตากระตุกแล้วอะ
จังหวะเมื่อกี้คือเหมือนจะเปลี่ยนใจแล้วเหมือนจะอย่างเงี้ย
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เสมอเสมอ
เสมอ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ได้ทฤษฎีใหม่แล้วปากล่าง
ทำไมคนข้างหน้ายิ้มดีใจอะไรกันขนาดนั้น
คุณพี่หัวเราะอะไรกันคะ ปากกระตุกยังไม่หายเลยตอนเนี้ย
แย่แล้ว
เธอ
อาจจะเป็นการสะสมดวงเพื่องาน Destiny ก็ได้
อย่าเพิ่งใช้ดวง
Destiny ของเรา
อ่ะ
เอาล่ะ
ฉันไปนั่ง
ตรงนี้
ชุดที่ฉันใส่มาคือฉันนั่งยาว โอเค
เอาจับคู่
จับคู่จับคู่
โอละน้อยออก อ่ะยังดิยัง
ยังต้องให้คู่เลย
น้อยออก
เอ้า
น้อยออก
แข่งกัน อ่ะงั้นฉันรับหน้าที่เป็น MC อ่ะ หนูตกไมค์ก็ไม่ได้พูดเหรอ
ปิดไมค์แล้วปิดไมค์ไม่มีเสียงแล้ว
เฉยเหรอ โอ้แย่จังชุดเช่ามาไม่ได้ออกเลย อุ้ยอย่าเพิ่งปิดไมค์หนูขอร้องเดี๋ยวหนูให้20ขอเปิดไมค์ต้องชนกันก่อนต้องชนกันก่อน
ชนกัน
ชนกันอย่างนี้ บอกไว้ก่อนว่า
เขาบอกให้มองตาย
คนที่ชนะที่ได้เป็น center ในครั้งนี้ในครั้งตู้ปลาเราเนี่ย
อ่าฮะ
จะได้ลงโทษเพื่อนๆด้วย บอกเลยว่าเราไม่ได้แบบปล่อยชุบไก่กาละเล่
ไม่มี
จะมานั่งแพ้เฉยไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ก็ในเมื่อเราเป็นดูเป็นปริปักษ์ใช้คำนี้ปะ
ปริปัก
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 พี่สับใหม่ทุกครั้งเลย
เนื่องจากว่าเรามีแบบปริปักษ์
ไปเพื่อนถามมา
แกพูด
เราเป็นปรปักษ์กับทีมงาน ถ้าเอ้ยยังไม่ใช่เกมนี้
ไม่ใช่เกมนี้
ไม่ใช่
เกมนี้เรายอมโดนลงโทษก่อนละกัน
เรายอมก่อนเรายอมก่อน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบเพราะว่าพี่แก้วใส่สีขาวเพราะว่าใส่สีขาวใส่สีขาว
ได้ดิ
เธอไม่ยอมบอกฉันนะเธอมีความรู้เรื่องนี้เธอก็ไม่บอก
คุณพี่หนูก็ขาว หนูแพ้รอบแรกเลยคุณพี่
แล้วเธอเป็นคนพูดกับฉันเองว่าสีขาวขาวเหลืองคือ กาลกินี
คือตอนแรกที่เรานัดกันเมื่อวานอ่ะเฮ้ยสีขาวเหลืองไม่เอามันกาลกินี
ไม่เห็นได้ยินเลยประโยคเนี้ย
ไม่ได้ยิน
ได้ยิน
หนูคุยกับตาหวาน
คุยกันอยู่
แล้วว่าเอ้ยเอาสีชมพูแม้ไม่ใช่กาลกินี
แล้วเธอก็ขาวมาเลย
เอาล้วนเลยเราอะ
เปล่า
ยังก่อนยัง
ชนก่อนชนก่อน
ยัง
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ แล้วคุณพี่หนูบอกแล้วว่ามัน
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
หนูบอกแล้ว คุณพี่ได้ดู
ตารางไหนไปดาวน์โหลดมาตารางไหน
มีติดบ้าน อย่า
inner มันแรงงี้วะ
สำนักไหนคุณพี่เอาเลยตอนนี้
เฮ้ยอยากทดลองอีกรอบอะขอใครก็ได้เล่นๆสักอันได้ไหม
อย่างนี้หนูว่าฉันอะ
จะได้ balance ไงเสื้อขาว
คือฉันอะแพ้อยู่แล้วใช่ป่ะฉันอะลองฉุบอีกทีว่าฉันไม่เอาวันนี้ดูดิว่าฉันจะชนะฉันจะแพ้ แต่ว่านี่แพ้อยู่แล้วนี่ไม่เกี่ยว
ไหนๆเมื่อกี้ก็ไม่ได้เล่นละเราสักทีไหม
อ่ะ
ลอง
โอเคโอเค
เราเสมอกันหมดเลย
นี่สองอันนี้น้ำหนึ่งกับตะวัน
อ๋อโอเค
โอ้ตายละ
สักหนึ่งแมตช์
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
นั่นไง คุณพี่
ล่างสุดของห่วงโซ่อาหารอยู่ตรงนี้แล้ว
ซ้ำซ้อนอ่ะ
เฮ้ยฉันอยากลองอีกรอบหนึ่งเลยถ้าฉันแพ้อีกคือฉันอะ same role
ฝากถึงแฟนคลับของน้ำหนึ่ง BNK48 นะคะ เตรียมใจรอไว้เลย เซมหน้าไม่ติด ไปเถอะให้เขาเป่ากันเถอะ
อ่ะไปชิงชนะเลิศแมตช์หยุดโลก
เป็นคู่ชิงชนะเลิศ
ชนกันก่อนชนกันก่อน
โอ้ยเจ็บคอ
เธอจะเอาไว้จริงเหรอ อ๋อสีเหลือง
นี่ไม่ได้ตัดสินเซมบัสึอะไรทั้งสิ้น
โอ้ยหนูก็ข่าวเยอะอยู่เด้อ
อยากดูมันเสื้อขาวหรือผ้าเหลือง
เธอจะสู้ผ้าเหลืองเหรอ
ไม่สู้จะไม่สู้
อ๋อคนละเหลืองอันนี้
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
แต่มีสีขาว
มีสีขาว
หรือว่าวันนี้ชมพูเข้มกำลังมาแล้ว
ชมพูเข้มสีฟ้าดูมีสีฟ้า
ว้าวสองอ่ะ
โดดเด้งเลยคนเดียว
โหลดมาคุณพี่บอกมาตรงนี้
แต่ว่า
ไม่จบ
แต่ว่าหลายตารางก็คือเหมือนกันนะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
หลายๆสำนักใช่ไหม
ใช่
อ่ะลงโทษใช่ไหมคะ
ได้ผู้ชนะแล้วเป็นออนคือผู้ชนะ
อ๋อดีใจด้วย
ออนมีสี
center วันนี้ center
วันนี้เป็น center
center
และของรางวัล center คืออันนี้
หมด
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่
Heavy โรยแต่เกลือ
Heavy โรยแต่เกลือ
โรยแต่เกลือ
เราไอ้นี่คือเอาไว้ทำอะไรบ้างนะ
ผู้แพ้
ผู้แพ้กิน
หยอดหนึ่งจึ๊ก
โอ้ my god ถ้ามันไหลอะถ้ามันไหลมัน
ถ้าฝาหกถ้าฝาหลุด
จังหวะฝาหลุด
เค็มยันตา
หรือว่าเก็บน้ำหนึ่งไว้ก่อนไหม
ไม่ต้อง เอาแล้วเพื่อนชิมมาใหม่
อยากกินอ่ะ
เกลือนะเพื่อนไม่เค็มมั้งหวานมั้ง
อย่านานอย่านาน
เพื่อนอย่าปากสั่นดิเพื่อน
ลงยังอ่ะ
จงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม
นะ
อร่อยอยู่อร่อยอร่อย
เอ้ยจริงเหรอ
อยู่ในปริมาณที่อร่อย
หลับตาทำไม กลัวอะไรขนาดนั้น
ตาหวานบอก
เข้าคอเลย
ตาหวานบอกลงแต่อันแรกแล้ว
โหนี่รู้เลยเพื่อนรัก เฮ้ยเอ็นเยอะไปไหม
นี่มันหมอฟันป่ะเนี่ยฮะ
โอ้โห เธอฉันเห็นเป็นเม็ดเลยอะเมื่อกี้
จังหวะพุ่งเข้าไปเหมือนเข้าสารเสก
เออ
เธอน้ำอยู่นี่เธอน้ำอยู่
น้ำข้างล่างน้ำข้างล่าง
โอ๊ยเนย ชุ่มคอ
เออเดี๋ยววันนี้เพื่อนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราได้มีอะไรมาลบล้าง ไม่ได้เข็ม
มันจะมีมากกว่าเกลืออีก
มี
ช่วงที่ผ่านมานะพวกเราก็ได้ปล่อย MV เพลงวิงเพลงที่ 3 ของซิงเกิลล่าสุดของพวกเราอยากถามว่า ทั้ง 3 เพลงชอบเพลงไหนบ้าง แล้วก็ถ้าหากว่าได้เต้นจะอยากเต้นเพลงไหน
ได้เต้นหมดแล้ว
ก็ได้เต้นหมดแล้วนะ
เฮ้ยนี่ยังไม่ได้เต้นเพนกวิน
นี่ยังไม่เต้นวิง
เพนกวินยากสุดสำหรับพี่
ใช่
ท่าเยอะสุด
แต่ว่าเนื้อเพลงมันค่อนข้างยากนิดนึง
ใช่
เพลงวิงค่ะมันจะมีจังหวะรัวๆอะไรแบบนี้
แล้วอยากเต้นเพลงไหนกันบ้างคะ
ตอนดูเลยอยากเต้นเพนกวิน ชอบอันเนี้ยชอบแบบเห็นคุณไข่ทำอันเนี้ย เรารู้สึกว่าน่ารัก
ตัวเบาที่สุดดูเป็นเพนกวิน
ตัว ไข่ตัวเบามานานแล้ว
ใช่
เหมือนตัวลอย
เวลาเพื่อนโดดลงไข่จะโดดสวนใช่สวนเพื่อน
จังหวะโดดสวนงงมาก
เป็นคนแบบโดดแบบเหมือนโดด
อันนี้ตั้งแต่สมัยแรกๆแล้วเนาะที่แบบ
สมัยแรก
แล้วพอมาเห็นไข่เต้นเพนกวินวันนั้นก็คือแบบคือมาก
ใช่
ใช่
เหมาะสมมง center
สมมง center เพนกวินสุดๆนะฮะ
ใช่
โอเคค่ะนะมีอะไรอีกไหมคะ
อ้าวมีอีกอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะเฮ้ย
สิ่งที่ทุกคนกำลังคาดหวัง ก็คือไม่มีจ้ะไม่มีอะไรทั้งนั้น
ยังไม่มี
อะไรทั้งนั้น ทุกคนคิดว่าเฮ้ยมีแบบ
มีอะไรพิเศษแน่เลย
ตื่นเต้นมีอะไรหรือเปล่า
ยัง
ไม่มีนะคะ
ทุกคนใจร่มๆเวลาเรามาไลฟ์ทุกคนใจร่มๆไม่มีอะไร
ทุกคนอย่ากระตกกระตากไป
ไม่มีอะไรจริง
มีอะไรหรือเปล่ายังไม่มีอะไร
ยังไม่มี
ยังไม่มีอะไรนะคะ
ใช่
ในตอนนี้
เมื่อกี้ใจฟูขึ้นมานิดนึงแล้วนะแฟนคลับอะใจฟูแล้วนะ
กระถินลงแน่
ตอนนี้ด่าแล้วนะ
ใช่
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะขอฝาก BNK48 ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวย บาย
ต้องเฮก่อน
เฮ้
เย้เย้เย้
สวยยำซ้ายยำขวามะนาว
ตัดเถอะ
ตัดเถอะ